วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเกรียงศักดิ์ยอดสาร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ได้มอบหมายให้ นายรังสิวุฒิพุ่มเกิด รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ พร้อมด้วยนางมัณฑนารอทอง ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ และนางเมตตาทวินไทยศึกษานิเทศคณะที่สอง ลงพื้นที่ในกิจกรรมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ ปูพรมลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้บริหาร คณะครูและนักเรียนโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม ในวันเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้ร่วมต้อนรับนักเรียนที่ประตูด้านหน้าโรงเรียน ดูแลความปลอดภัยเกี่ยวกับการขึ้นลงรถ การข้ามถนน การแต่งกายและการแสดงความเคารพ จากนั้นจึงได้เข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง และพบปะพูดคุยกับลูกนวมินทร์อย่างเป็นกันเอง ในการนี้ดรชานรงค์ยาสุทิศ ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม ได้กล่าวต้อนรับนักเรียนเนื่องในวันเปิดเทอมจากนั้น จึงให้ครูที่ปรึกษาได้ทำกิจกรรมโฮมรูมแล้วแยกย้ายเข้าห้องเรียนเพื่อเริ่มเรียนในคาบแรก